สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่อง Poke File นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เพลงเปิดแฟนเมคของโปเกมอนนะครับผมเป็นการสมมุติว่าถ้าซาโตชิเดินทางไปที่เขตพาวเดียจะเป็นยังไงนั่นเอง เพียงแต่ว่าก็จะมีพวกริโกะกับลอยอยู่ใน opening นี้ด้วยนะผมเป็นการแบบยำเรื่องราวของริโกะ กับซาโตชิแล้วก็เกม Pokemon scarlet violet ไว้ด้วยกันนะครับผมเป็น opening นี้ขึ้นมานะไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเป็นภาพโรงเรียนนั่นเอง โรงเรียนองุ่นนะ ในภาคนี้นะผม แล้วก็เป็นการโชว์โปเกมอนของ gen 9นั่นแหละ แล้วก็มี gen อื่นผสมด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็เป็นเมืองสายฟ้านะครับผมนะ เมืองของอาจาโมะ แล้วก็นี่เป็นไง เท่ไหมซาโตชิของ gen 9ย้ำนะว่า fan make นะ เป็นไงถือ Master Ball อยู่ด้วย เป็นไง เป็นการสื่อว่าเนี่ยฉันเนี่ยคือโปเกมอน master แล้ว เป็นไง เท่มาก แล้วก็ขึ้นโลโก้ Pokemon scarlet and violet นะครับผม เท่มากเลย แล้วก็เป็นภาพนี่โชว์ชิเงรุที่ได้ยืนอยู่กับเหล่าอาจารย์นะครับผม รวมถึงสี่ตัวเทพด้วยคนหนึ่ง เป็น <laughs> เท่มากเลย แล้วก็พวกเนโมริโกะลอยนะผมเปปเปอร์ แล้วก็อีก2คนนะครับผมเป็นไง ดีมากเลยนะ สวยอะ่ะทำภาพดีดี แบบเรียนอยู่ห้องเดียวกันนะผมนะ แล้วก็เจอกับซาโตชิได้รู้จักกัน โอ้โห ถ้าเกิดขึ้นจริงจะดีมากๆเลยนะเนี่ย ชอบอะ แล้วก็เป็นริโกะนะครับผม ที่จี้ให้กอกำลังส่องแสงนะ เป็นการสื่อถึงเทราปากรนั่นเอง เป็นเรื่องราวของริโกะนะ แล้วก็นี่ลอยกับเปปเปอร์ ก็จะเป็นเรื่องราวของพ่อแม่นะครับผมนะ เรื่องราวของโคเรดอนกับมิไลดอนนั่นเองนะครับผม แล้วข้างหลังก็จะเป็นเงาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทรนเนอร์ในตำนานนะครับผม ที่เป็นเคยเป็นเจ้าของเทราปากรอ่ะ เป็นเทรนเนอร์ตำนานอ่ะฮีโร่อ่ะ จะเป็นคนคนนั้นนะครับผม แล้วก็พวกชายหวานนะผมนะเป็นแบบคนที่แบบมีตุ๊กตาไงสองคนนี้เป็นแบบสายหวานนะครับผมนะ น่ารักดีนะ แล้วก็เป็นภาพที่โคไรดอนเนี่ยกำลังแบบหวาดกลัวนะครับผมนะหวาดกลัวมิไรดอนนั่นเอง ถามว่าทำไมเป็นภาพนี้นะผมนะ คือในเกมเนี่ย ถ้าเป็นภาค Scarlet ก็จะเป็นแบบมีโคไรดอน2ตัวใช่ไหมของศาสตราจารย์กับของตัวเอกนะผมนะ โคไรดอนของศาสตราจารย์เนี่ยจะไล่โคไรดอนของเราออกมาจาก Area Zero นะผมนะ ใน fan make นี่เขาเปลี่ยนเป็นมิไรดอนไล่โคไรดอนออกมาแทนนะ นี่คือที่มาของ Master Ball นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ซาจิก็ได้มาเจอเข้าแล้วได้ช่วยโคไรดอนไว้นะผม แล้วก็น่าจะจับด้วยนะ ทำให้โคไรดอนกลายเป็นของซาชินะผมนะ แล้วก็ได้เดินทางไปทั่วพาวเดียด้วยโคไรดอนนะผม พี่ชีของเราเท่มากเลย แล้วก็เป็นภาพที่ซาชิสู้กับเนโมะนะครับผมนะปิกาจู gen 9กับปิกาจู gen 1สู้กันเท่มากเลย เป็นไง แล้วก็คริสตัลเทอร์ไลท์นะผมนะโอ้กลายเป็นพิกาชูสายฟ้ามีหลอดไฟอยู่บนหัว แต่ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่เท่อยู่ เท่อยู่ แล้วก็เป็นแก๊งล็อกเก็ตที่น่าจะแฝงตัวเป็นนักเรียนในโรงเรียนพาวเดียเนี่ยแหละ โคจิโร่เป็นนักเรียนไวโอเลตนะครับผม ส่วนมุซุจิเป็นนักเรียนสกาเลตนะครับผมนะมีเนียสด้วยก็น่าทำตามคำสั่งของ ซาคากินั่นแหละ แล้วก็ภาพรวมตัวละครทุกตัวนะครับผมนะ แล้วก็เห็นไหมสังเกตมีทัตสึยะด้วยนะผมนะน่าจะแฝงตัวอยู่นั่นเอง แล้วก็เป็นภาพซาชิกินแซนด์วิชอยู่กับโคไลดอนนะผมนะด้านข้างหลังก็จะมีมิไรดอนด้วยนะครับผม เนี่ยแหละครับคือ fan make ของเพลงเปิดเรื่องนี้นะผมนะเป็นไงถ้าเกิดขึ้นจริงมันจะเจ๋งมากเลยนะการเดินทางของซาชิ Gen 9กับพวกริโกะ กับเรื่องราวในเกมของโปเกมอนภาค Scarlet and Violet เนี่ยโหถ้ามันเกิดขึ้นยำมันจริงๆเนี่ยมันจะเจ๋งมากเลยนะครับน่าเสียดายว่าเป็นแค่ fan make นะ เกิดใครอยากดูเนี่ยก็ไปดูได้นะผมในช่องฝรั่งนะครับผมนะมีให้ดูเลยเนี่ยเรื่องเนี้ย fan make เนี้ยเพลงเปิดเนี้ยนะครับผมก็มีนี้นะครับ ไปละ